อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องมาตอบคำถาม เอฟ ซี เกี่ยวกับเลื่อยยนต์นะเพิ่นถามเข้ามา ว่าตัดไม้แล้วมันหนีบมันเป็นน้ำอีหยัง อืมกะ มัน มันมีหลายสาเหตุพี่น้องมันมีหลายสาเหตุ สำหรับการตัดไม้ลงไปแล้วนี่มันหนีบบานี่ คืออันอันแรกอันแรกนี่ก็คือ ไอ้เกี่ยวกับโซ่พี่น้อง โซ่ไม่คมอืมอันที่หนึ่งเนาะ อันที่สองก็คือ บาร์นี่มันสึกพี่น้องบาร์นี่มันสึก อืมพอบาร์ร่องบาร์มันสึกร่องบาร์มันกว้างนี่ เวลาเอาใส่โซ่ไปเนี่ย มันดิ้นก็แก๊กก็แก๊กได้นี่พอมันดิ้นได้ปุ๊บนี่ เวลาเราตัดนี่โซ่มันจะ โซ่มันจะไม่นิ่งพี่น้องพอโซ่มันไม่นิ่งมันก็บิดซ้ายบิดขวามันก็ทำให้หนีบไม้ได้พี่น้องอืมมันก็เฮ็ดให้เฮานี่ตัดบ่คักเออตัดไปก็หนีบตัดไปก็ติด อืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุพี่น้อง เอออีกอีกหนึ่งสาเหตุก็คือพี่น้อง การเลือกใช้โซ่ อืมเลือกใช้โซ่ให้มันเหมาะสมกับบาร์เนี่ย คือจังอันนี้มันเป็นบาร์หัวเรียบนี่ใช่ไหมบาร์หัวเรียบนี่ อันนี้เป็นบาร์หัวจักร เห็นบ่ บาร์หัวเรียบกับบาร์หัวจักรนี่ขนาดมันจะไม่เท่ากันพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยอันนี้บาร์หัวเรียบนี่ขนาดบาร์มันจะใหญ่กว่าบาร์หัวจักรเห็นบ่ เออเห็นไหมนี่ เพราะฉะนั้นนี่การเลือกโซ่นี่เฮาก็ต้องเบิ่งพี่น้องเราก็ต้องดูขนาดของโซ่ด้วยเนี่ยคือจังอันนี้บาร์หัวเรียบอันนี้มันใหญ่เห็นไหม แต่เราดันไปซื้อโซ่เล็ก โซ่รุ่น สามทับแปด พี มาใส่แบบนี้ เห็นไหม มันก็ไม่สมดุลกันเห็นบ่ โซ่กับบาร์นี่เผลอๆนี่บาร์มันจะใหญ่กว่าโซ่ซะด้วยซ้ำเห็นบ่ พอตัดไปนี่มันก็เฮ็ดให้หนีบได้ เอออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ตัดไม้แล้วหนีบ มันเกิดได้หลายสาเหตุพี่น้อง เออบางทีนี่เฮาตัดบ่ฮู้จักจังหวะมันน่ะ ไม้มันก็หนีบอีก ก็เกิดสาเหตุแบบนี้ก็ได้คือกันพี่น้อง เออเพราะฉะนั้นแล้วนี่ เฮาสิแก้แนวใดวะติอยากให้มันตัดตรงอืมตัดสนุกนี่ก็คือ อันดับแรกก็คือเลือกโซ่ให้มันเหมาะกับบาร์อย่างสมมติบาร์ บาร์อันนี้มันเป็นบาร์บาร์ไอ้บาร์ใหญ่ใช่ไหมขนาดใหญ่ โซ่ก็ต้องเป็นรุ่นกลางเนี่ยรุ่นกลางรุ่น สามทับแปด รุ่นกลางเห็นปะ พอใส่ไปนี่เห็นปะ โซ่กับบาร์มัน balance กันเห็นปะมันก็ตัดง่ายตัดสนุกอืมส่วนอันนี้ โอ้ยขอโทษพี่น้องส่วนอันนี้เป็นโซ่ไอ้ สามทับแปด พี นี่ เฮาก็เอา บาร์รุ่นเล็กนี่มาใส่เห็นปะ ใส่บาร์รุ่นเล็กไปให้มันให้มันเหมาะกันให้มัน balance กันนะพี่น้อง เนี่ยอันนี้เป็นบาร์รุ่นเล็ก ร่องบาร์มันเล็ก เราก็เอาโซ่รุ่นเล็กมาใส่ สามทับแปด พี นี่ เนี่ยเห็นไหม ใส่ไปนี่ มันก็ balance กันเห็นบ่ โซ่มันก็จะใหญ่กว่าบาร์เห็นไหมเวลาตัดลงไปมันก็บ่หนีบพี่น้อง เออมันคือมันมันเกิดได้หลายสาเหตุพี่น้อง ถ้าผมจะตอบมันก็ มันก็มันก็ตอบได้ไอ้ หลายหัวข้ออีกแหละแม่นบ่สำหรับว่าตัดไม้แล้วหนีบนี่มันมันมันเกิดได้หลายสาเหตุพี่น้อง บางทีนี่ ไม้มันแข็งพี่น้อง ไม้มันแข็ง มันก็หนีบได้อีกคือเก่าพี่น้องเออเพราะฉะนั้นนี่ มันมันมันต้องเบิ่งมันต้องดูหน้างานพี่น้องว่าตัดแล้วมันหนีบมันเป็นนำอิหยังอืมแต่ถ้าเบื้องต้นนี่ โซ่ใหม่ บาร์ใหม่ โซ่คม ทุกอย่างใหม่ทั้งหมดคมทั้งหมดนี่ อันนั้นบ่มีปัญหาพี่น้องไม่มีปัญหาดอก ส่วนที่ตัดแล้วหนีบตัดแล้วไอ้ตัดไม่ค่อยสนุกส่วนมากมันจะเป็น ของเก่าส่วนมากมันสิเป็นแบบนั้น พี่น้องสังเกตเบิ่งเลยเอออะไรก็ตามที่เป็นใหม่ๆนี่มันสิใช้ดีหมดนั่นแหละพี่น้องเออไม่ว่าแต่โซ่ไม่ว่าแต่บาร์เออส่วนอะไรที่มันเริ่มเก่าแล้วมันสิมันสิบ่ค่อยดีดอกพี่น้องเออแม่นบ่เพราะฉะนั้นก็ เฮาก็ค่อยๆเรียนรู้ไปพี่น้องเออเดี๋ยวประสบการณ์มันสิบอกเฮาเองพี่น้องเออแต่เบื้องต้นผมก็ให้ให้สังเกตแบบนี้ก่อนก็คือ โซ่ต้องคมเออบาร์และก็โซ่นี่ต้อง balance กัน เออบาร์ใหญ่ก็ใส่โซ่ใหญ่ บาร์เล็กก็ใส่โซ่เล็ก เออแล้วก็ดู ดูว่าถ้าร่องบาร์อันนี้มันกว้างแล้วนะเวลาเราใส่โซ่เข้าไปมันดิ้นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนี่ มันก็ ตัดบ่ค่อยดีแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับแก้อืมโอเคเนาะ เข้าใจตรงกัน ซ้ำนี่ล่ะ